กราบสวัสดี FC นอตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้พี่บ๊อบนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยพอดีว่าอาจารย์กำลังจะไปทำฟันนะฮะอาจารย์ก็เลยมาอัดคลิปลาวพัฒนาฮานอยนะครับต่อกันด้วยดาวโจนด้วยวันนี้เดี๋ยวให้ดาวปกติด้วยนะครับเนาะโอเคใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์งวดที่แล้วนะอาจารย์ให้65อาจารย์บอกเน้นย้ำไว้เลยว่า65กับ95ตัวเดียวกันอย่าลืมนะตัวเม็ดเดียวเลขที่ออกก็ออก 95นะครับเห็นไหมตามคำที่อาจารย์บอกนั่นแหละอาจารย์ถึงได้บอกว่าต้องระวังเล่นหวยนะคนเล่นหวยมันต้องเล่นให้เป็นต้องดักให้ถูกทางนะครับอาจารย์เปิดแอร์ก่อนไฟดับเพิ่งมาร้อนมากเลย เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์วันนี้ก็ เดี๋ยวแนวทางให้เพราะว่าจะไปธุระนะครับ เพิ่งเข้าไปสำนักปู่มาทุกคนเป็นพยานนะเดี๋ยวจะแก้บนที่บนเรื่องแม่ไว้แล้วก็เดี๋ยวจะแก้บนเลยวันนี้ก็ขอบนเพิ่มเลยเป็น ถ้าวันนี้ลาวนอยเข้า3ตัวเม็ดเดียวอาจารย์จะนำผลไม้9อย่าง2ชุด ต่อ1อันนะถ้าเข้าทั้ง2ก็จะเป็น4ชุดนะดอกกุหลาบก็9ดอก1ชุดถ้าเข้าทั้ง2ก็เป็น2ชุดมาถวายปู่ดำปู่เวทและองค์ย่ามณีจันทร์ทุกคนเป็นพยานนะครับมณีจันทานะ นอยวันนี้ เด่น7ฟัน7รูด7วิ่ง7ครับ76 71 79 72 78 19ตัวนี้จะไม่เหมือนเพื่อนฟังอีกครั้ง76 71 79 72 78แล้วก็19นะครับ3ตัวมี761 769 762ฟังอีกครั้ง761 769 762นะครับ เม็ดเดียว7667 76กับ97เนี่ยก็ตัวเดียวกันนะทุกคนฟังไว้อาจารย์กัน19ให้แล้วนะ ลาวพัฒนาเด่น5ฟัน5รุ่น5 54 51 41 57 53 59ฟังอีกครั้ง54 51 41 57 53 59นะครับ3ตัวมี541 547 543ฟังอีกครั้ง541 547 543นะครับเม็ดเดียว5445อันนี้คือลาวพัฒนาฮานอยนี้7ลาว5นะครับไปดูดาวโจรให้แคปเอาเลยกัน เอาไม่ต้องแคปหรอกอ่ะดาวโจรถ้าใครจะเล่นนะใครเล่นเป็นค่อยเล่นนะครับใครเล่นไม่เป็นก็ผ่านดาวโจรนี่เด่น5ครับ มี52 51 12 54 55 57นะครับอันนี้ดาวโจรนะไม่เกี่ยวกับลาวกับนอยนะ3ตัวมี521 524 527นะครับเม็ดเดียว5225ใครฟังไม่ทันกลับมาย้อนหลังนะสำหรับดาวโจนส์นะขอบคุณ FC ทุกคนนะใครเล่นน้อยเล่นลาวอย่าไปเกี่ยวกับดาวโจนส์นะฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ไปหาหมอก่อนใครจะบูชาเสื้อรุ่นใหม่ก็399ครับมีสีแดงกับสีส้มนะครับทักมาบูชากับอาจารย์ได้ได้เข้ากลุ่ม VIP ด้วยสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยแล้วกันไปแล้วสวัสดีครับ